ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่อง YouTube บ้านไร่ใบตองผมนะครับ ก็จะพา ทุกท่านนะครับ มาชมวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้นี่ยังไม่เคยใส่แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ผมอันนี้จะใส่เป็นครั้งแรกนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมจะเอามาใส่นะครับ จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะครับอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับอ่า อ่าเป็นปุ๋ยขี้ค้างคาวนะครับ เป็นของสูตรหกสามสามนะครับ ของปุ๋ยที่เขาใช้กับพวกทุเรียนนะครับผมก็วิธีการใส่นะครับ ก็เราจะใส่โรยรอบๆโคนต้นเลยนะครับ เป็นรอบๆโคนโคนต้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวให้เขาได้ได้ชินกับปุ๋ยก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวพามาดูต้นต่อไปครับ มาตามมาครับ ตัวนี้นะครับ ผมกระท่อมนะครับ ผมปลูกสลับนะครับแซมไว้กับตัวตัวทุเรียนนะครับ ตัวนี้ผมก็ ใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยทุเรียนปุ๋ยอันเดียวกันนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ สูตรหกสามสามนะครับ ตามมาครับ เนี่ยครับดูต้นต้นต้นกระท่อมอันนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กนะครับตอเล็กตัวเนี้ย อันนี้ผมเสียบไว้ก็คือผมเอามาปลูกไว้กับข้างทุเรียนนะครับ เพราะว่าเราผมยังไม่รู้ว่าทุเรียนมันมีโอกาสที่จะรอด กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ปลูกกระท่อมไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่เสียพื้นที่นะครับ ก็ตัวนี้มันอยู่ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าทุเรียนเป็นไม้สูงตัวนี้เป็นไม้ขนาดกลางนะครับ ผม ครับนี่มาดูต้นนี้นะครับอ่าดูใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอนหญ้าก่อนนะครับ ก่อนจะใส่ปุ๋ยนะครับ ถอนหญ้าเขานิดนึง ให้ดูโคนต้นนะครับ ว่าโคนต้นเขา โตขนาดไหนแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ โคนต้นเอ่อตอนนี้เรามันโตเต็มที่แล้วนะครับ ตัวนี้เราเราเด็ดตัวนี้ทิ้งให้หมดนะครับเนี่ยเด็ดทิ้งได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อตอกระทุ่มนะครับ เป็นยอดกระทุ่ม ตัวนี้เราเด็ดเราเด็ดออกเลยนะครับ ผมเพื่อที่จะไม่ให้มันแย่งอาหารเราจะได้ให้ส่งอาหารขึ้นไปที่ยอดเขาให้เต็มที่นะครับ หลังจากนั้นเราก็โรยปุ๋ยได้เลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ นะครับ เดี๋ยวพอใกล้ใกล้จะหมดฝนนะเดี๋ยวผมจะมาอ่าใส่ใส่ปุ๋ยคอกอีกทีนึงนะครับ เป็นปุ๋ย อ่าพวก ขี้วัวนะครับขี้ไก่นะครับขี้วัวขี้ไก่หรือขี้หมูก็ได้นะครับ แล้วแต่พื้นที่ท่านจะหาได้นะครับ ผม นะครับ ใส่แค่นี้ก็พอบางๆนะครับ ดูเดี๋ยวดูต้นต่อไปครับ ผมตามมา อ่าเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้นะครับอ่าดูใกล้ๆเลยนะครับ ต้นนี้นะครับอ่าดูนะครับต้นนี้เป็นต้นที่ผมอ่าเสียบยอดเสร็จแล้วนำมาปลูกใหม่นะครับเนี่ยเนี่ยกำลังแตกยอดใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้ข้อตานะครับ ใช้แค่ข้อตานะครับ ไม่ได้ใช้ยอดนะครับ ข้อตากำลังแตกใหม่นะครับ ผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยอ่าคลิปที่ผมสอนสอนทำเสียบข้อตานะครับเนี่ยตัวนี้ผมเสียบข้อตาไว้สาม สามข้อตาเลยนะครับในหนึ่งตอนี่ก็น่าจะเริ่มติดแล้วครับเพราะว่ายอดใหม่เริ่มเริ่มแตกแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวอีกสักสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะตัวนี้ให้ดูแล้วผมจะทำคลิปอัปเดตให้ดูนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ให้เขากินอาหารนะครับ ตามมา อ่านี่นะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้งามมากเลยนะครับ เนี่ย อ่า ตัวนี้คือยอดยอดที่ยอดเดิมที่ที่ผมเสียบไว้นะครับ ที่เคยอัพให้ทุกท่านดูนะครับ ตัวนี้คือยอดที่ผมเสียบ ตัวนี้คือใบใหม่หนึ่งฉัตรใบใหม่สองฉัตรใบใหม่สามฉัตรใบใหม่สี่ฉัตรนะครับ ตัวนี้คือใบใหม่ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ตัวนี้อายุประมาณสัก ร่วมสองเดือนแล้วนะครับ ก็การเจริญเติบโตดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอนหญ้าออกบ้างไม่ต้องหมดนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าแล้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าวิธีการรักษาความชื้นโคนต้นเป็นยังไง เพราะว่าตัวกระท่อมเนี่ยเขาชอบความชื้นนะครับ เราจะต้องรักษาความชื้นบริเวณโคนต้นให้ให้ให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาจะแตกยอด ช้าลง หรือว่าอัตราการแตกยอดจะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคุมโคนต้นให้ดีนะครับ ผมเนี่ยใส่ปุ๋ยเคมีเออไม่ใช่เคมีสิเป็นอินทรีย์นะครับ อินทรีย์เคมีนะครับผม ตามมาดูครับตัวนี้ต้นเล็กนะครับ ตัวนี้ต้นต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กผมเพิ่งจะเอาเอาถุงเอาถุงคลุมออกนะครับ เนี่ยตัวนี้ เป็นต้นเล็กนะครับ ก็แตกยอดดีนะครับ ผม ก็เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งด้านนู้นครับ ตามมาครับ ตามมาครับตามมา นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าการเจริญเติบโตนะครับ ดีทุกต้นนะครับ ผมเนี่ย นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเด็ดอันนี้ออกนะครับ เด็ดตัวนี้ออกนะครับ เด็ดทิ้งให้หมดนะครับ ตัวนี้เพราะว่ายอดเขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วเขาสามารถสังเคราะห์แสงแล้วก็ส่งอาหารลงไปเลี้ยง รากและลำต้นตัวนี้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เก็บไว้ก็ แย่งอาหารเปล่าๆนะครับ แล้วก็เด็ดทิ้งออกให้หมดนะครับ ตัวนี้ แค่นี้เองนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนมูซังคิงนะครับ ก็เป็นเป็น พืชที่ผมได้ทดลองไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นในพื้นที่ของเรานะครับ เป็นที่เพชรบูรณ์เรานะครับ นี่นะครับต้นนี้งามมากๆเลยเห็นไหมครับ อ่า อันนี้เราเราใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยบริเวณโคนต้นนะครับ อ่าดูยอดมันครับ ดูยอดมัน นะครับ เห็นไหมครับ แตกขึ้นมาแล้วตัวนี้มันแตกยอดออกด้านข้างอีกสองข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นทรงพุ่มที่สวยแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าการเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไง การใส่ปุ๋ยการดูแลนะครับ การคุมโคนต้นเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ใน ช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ ผมฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม